ครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับพบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ อีซูซุ คิงยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้นะครับ วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันพฤหัสที่ สิบเก้า สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองก็ ทางทีมงานนะครับก็จะมีปล่อยอยู่ทั้งหมด สาม คัน เซลล์หนึ่ง สอง คัน พี่พิชิต หนึ่ง คันนะครับ แต่ว่าจะมีรถอีกหนึ่งรุ่นที่ทาง เอฟ ซี สนใจมากๆ พี่ต่ายถ่ายรุ่นนี้ให้ผมดูได้ไหม ผมว่ามัน ราคามันได้นะเออมันน่าจะตอบโจทย์การใช้ชีวิตประจำวันของผม แต่ว่าจะเป็นรุ่นไหนกัน เดี๋ยวเราไปดูรุ่นที่ลูกค้าขอมาก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยว มีเวลาเดี๋ยวเราไปดูตอนไม่ใช่ไปดูตอนสิ ไปดูอีก สอง คันสุดท้ายที่เหลือนะ ทำไมมันนอนว่านอนอิ่มตื่นเช้ามาเหมือนคนนอนไม่อิ่มวะ <laughs> ไปไปดูรถกันเชิญครับ ครับ แล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับ ที่เป็นหนึ่งในสามคันที่ทางทีมงานของ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองจะปล่อยในวันนี้นะครับ คันนี้ก็จะเป็นของเซลล์หนึ่งรู้สึกว่าบริษัทจะเป็นบริษัทบุรีรัมย์พนสิทธิ์นะครับ เป็นบริษัทที่เกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างอะไรอย่างนี้ แล้วก็สั่งเป็นจำนวนหลายคันมากๆนะ แล้วก็สั่งต่อเนื่อง เฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวก็น่าจะเป็น สิบ คันแล้วมั้งนะ โดยนะครับ โดยปกติแล้วรถรุ่นนี้ถ้าเป็นบริษัทห้างร้านสั่งเข้าไปนะครับ ก็จะเหมือนกับเออให้ระดับ หัวหน้างานไม่ว่าจะเป็นวิศวกรอะไรเงี้ยไว้ตรวจไซต์งานนะครับ การใช้งานก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเลือกรถที่มีความคุ้มค่าคุ้มราคาก็คือเจ้าตัว All New Mu X คันนี้นั่นเอง แต่ว่านะครับถ้าไม่ใช่บริษัทห้างร้านนะ ให้ระดับผู้บริหารใช้ก็จะเป็น อย่างเรานะครับ ก็สามารถนำเจ้าคันนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไปเที่ยวไปเดินห้างไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ รับส่งลูกไปโรงเรียน ขับมาทำงานโอ้ตอบโจทย์มากๆ ใช้ได้ตั้งแต่พ่อค้าแม่ค้าราชการนะครับ หรือแม้กระทั่งพนักงานบริษัทที่กำลังเริ่มสร้างตัวนะ โดยคันนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาท ย้ำอีกรอบหนึ่งนะ อยู่แค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาท เพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกเลยนะครับ ที่เจ้าตัว All New Mu X Grade Active คันนี้มันจะขายดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทหรือว่าเป็นคนที่ชื่อ เอ่อ คนที่ซื้อใช้ในชีวิตประจำวันนะ ชื้อชื้อ <laughs> ไปแต่เช้าเลย โอ้ย โดยนะครับดาวเริ่มต้นเนี่ยมันดาวแพงไหมพี่ต่าย ดาวไม่แพงครับก็อยู่ประมาณสัก หกหมื่น บาท ค่างวดที่พี่ต่ายดูเมื่อกี้อยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน บาทฮะ หมื่นห้าพันหกร้อย บาทประมาณนี้มั้งใช้เงิน หกหมื่น โอ้แล้วมันก็ถือว่าคุ้มมากๆนะส่วนแคมเปญโปรโมชั่นการขายเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเนาะรุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับเจ้าตัวกระจังหน้าสีเทาแล้วก็ตรง Isuzu ก็จะเป็นสีโครเมียมหน้าของเขานะครับก็จะเป็นสีดำเงาตรงนี้กระจังหน้าด้านบนนะครับซึ่งคนที่ออกเจ้าตัวท็อปไปก็เคยถามมานะพี่ต่ายของผมเนี่ยเจ้าตัว Ultimate เอากระจังหน้าตัวนี้ใส่ได้ไหมผมว่ามันดูดุดูเข้มดีสามารถใส่ได้ครับไฟหน้านะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยไฟ daylight จะอยู่ในโคมเดียวกับไฟหน้านะครับไฟเลี้ยวด้วยอยู่ในโคมเดียวกันทั้งหมดเลยนะแล้วก็ไฟนะครับสามารถปรับระดับสูงต่ำได้จากตัวรถได้อีกถึงสี่ระดับเลยทีเดียวเจ้าตัวนี้นะครับไม่มีไฟตัดหมอกมาให้แต่ว่าน้องเขาเนี่ยมีเบ้ารองรับสำหรับใส่ไฟตัดหมอกโดยเฉพาะเอาเบ้าออกใส่ไฟได้เลยนะครับแล้วก็ทีนี้ชุดสเกิร์ตเนี่ยถ้าใครอยากสวยอยากหล่อมากกว่านี้สามารถติดชุดสเกิร์ตเพิ่มได้นะอยู่ประมาณสัก สองหมื่นสี่พัน บาทเองน้องก็ดูสวยดูหล่อแล้วนะก็ต้องบอกว่าเออคุ้มมากๆเลยทีนี้ เรื่องระบบความปลอดภัยนะครับก็ถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบเบรก เอ บี เอส ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันเห็นไหมครับว่าเฮ้ยน้องไม่ได้ด้อยไปกว่ารุ่นอื่นเลยแล้วที่สำคัญเนี่ยมันเป็นอะไรที่ลังเลมากๆนะระหว่างคนที่ต้องการซื้อรถกระบะสี่ประตูตัวท็อปแต่ว่ามาเจอราคาของเจ้าตัว All New Mu X คันนี้ก็ต้องชั่งใจกันบ้างแหละเฮ้ยหลักล้านเหมือนกันอีกคันหนึ่งนั่งได้ห้าอีกคันหนึ่งนั่งได้เจ็ดอ่าก็เดี๋ยวจะเทียบให้ดูนะในวันหลังกันนะ ก็ด้านข้างก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับน้องก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัวล้อแม็กซ์สีบรอนซ์เงินขนาด สิบแปด นิ้วบันไดข้างมีมาให้มือจับนะครับก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินสีเดียวกับตัวรถพี่ต่ายลืมแจ้งนะครับว่าเจ้ารุ่นนี้น้องจะมีเฉพาะสีบรอนซ์เงินเท่านั้นนี่ ทีนี้เรามาดูเจ้าตัวล้อแม็กซ์ใกล้ๆกันนี่เป็นแม็กซ์แท้ของ Isuzu นะครับจับคู่กับเจ้ายางดันลอปนี่เป็นยางอีกหนึ่งยี่ห้อนะครับที่นิยมใช้มากๆเลยทีเดียวนะครับเบอร์ยางที่ใช้ก็จะเป็น สองห้าห้า หกห้า สิบเจ็ด การสะเทือนตัวนี้จะเป็นคอยสปริงทั้งสี่ล้อเลยนะโอ้โหสุดยอดมากๆนะครับนิ่มๆพี่ต่ายลองขับดูแล้วนิ่มมากๆเหมือนรถเก๋งเลยนี่บันไดข้างมีมาให้แล้วก็เมื่อกี้ได้ยินเสียงหมากัดกันอีกแล้วกระจกมองข้างน้องจะเป็นสีดำนะแต่ว่าถ้าใครอยากเฮ้ยไม่อยากซ้ำรอยใครนะไม่อยากเหมือนใครเราสามารถเอาไปทำสีบรอนซ์เงินเพื่อให้มันเป็นสีเดียวกับตัวรถได้ก็ไม่กี่บาทหรอกมั้งไฟเลี้ยวนะครับจะถูกย้ายจากกระจกมองข้างมาอยู่ด้านข้างตัวรถอันนี้เห็นได้ชัดเจนมากๆเลยทีเดียวนะครับ ตัวใบปัดน้ำฝนอันนี้เราก็สามารถยกใช้งานได้ง่ายๆมากเวลาที่เราต้องการเช็ดทำความสะอาดกระจกบังลมหน้านะก็ยกขึ้นแบบนี้เลยเสาอากาศนะก็จะเป็นเสาอากาศที่ออกแบบให้มีความสวยงามรับสัญญาณได้ชัดเจนในรุ่นนี้น้องไม่มีราวแหลกมาให้นะครับแต่ว่าก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันคันนี้พร้อมที่จะส่งมอบแล้วนะครับในวันนี้น่าจะเป็นช่วงเช้า นี่โอ้ย ซื้อเยอะมากๆนะไม่ว่าจะเป็นของสตึกก็ก็มีนะแต่ว่าของพี่ต่ายลืมลืมลืมชื่อบริษัทเขาเนาะ <laughs> มีการบอกอีกนะว่าลืมนี่อันนี้ก็จะเป็นล้อด้านหลังเป็นคอยสปริงเหมือนกันนะครับนี่ ทีนี้เราไปดูด้านท้ายกันบ้างด้านท้ายของน้องโอ้โห ถึงเขาจะเป็นเจ้าตัว Active นะแต่ว่าไฟท้ายเขาจะเป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้นะนี่ อันนี้ก็หวังว่าคงจะถูกใจหลายๆท่านนะครับที่ขอรุ่นนี้มาเพราะว่าพี่ต่ายผมชั่งใจมากๆเลยกระบะราคาล้านแล้วก็รถยนต์นั่งอเนกประสงค์ตัวใหม่เนี่ย จะเอาตัวไหนดีอันนี้พี่ต่ายก็ไม่สามารถฟันธงได้นะเราเท่านั้นนะครับที่รู้ความต้องการของเรามากที่สุดที่ปรึกษาการขายเพียงแต่ทำหน้าที่ในการแนะนำให้เท่านั้นแต่สุดท้ายแล้วนะครับเงินของเราเราต้องทำหน้าที่ในการฟันธงเองเอออ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างไป ครับแล้วก็ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็พี่ต่ายกำลังจะพาไป ดูที่นั่งภายในห้องโดยสารของเจ้าตัว All New Mu X คันนี้หรือว่าภายในห้องโดยสารนั่นแหละโดยพี่ต่ายเปิดประตูด้านหลังทิ้งไว้แล้วจะพาชมจากส่วนหลังก่อนละกันตัวนี้นะครับต้องบอกกันว่าประตูของเขาไม่ได้เปิดปิดด้วยไฟฟ้านะครับแต่ว่าจะมีเจ้าตัวกระบอกไฮดรอลิกตัวนี้ผ่อนแรงเวลาที่เราเปิดประตูเราไม่ต้องออกแรงยกทั้งหมดนะครับเพียงแค่ออกแรงนิดหน่อยก็พอทีนี้บริเวณห้องโดยสารเวลาที่เขาพับเบาะเรียบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะอันนี้อาจจะย้อนแสงนิดนึงเนาะครับ แล้วภายในนะครับก็จะมี นี่กล่องเก็บของเราสามารถยกมาไว้อย่างนี้อันนี้นะครับเนี่ยอย่างคันนี้ใช่ไหมเอาให้วิศวกรใช้ก็เวลาที่เข้าไปในมาไหนนะครับพวกเขียนบ่งเขียนแบบเขาไม่ต้องเอาไว้ในรถเขาเอาไว้อย่างนี้ได้เลยนะเพราะว่ากล่องมันมีขนาดความยาวมากๆนี่อันนี้ก็ลองให้ดูแล้วนะครับ จะมีไฟให้หนึ่งดวงนะตรงนี้แต่ด้านขวาจะไม่มีแล้วเบาะพับเรียบได้แบบนี้แต่ทีนี้ในกรณีที่จะมีคนนั่งนะครับเราก็หยิบอย่างนี้แล้วก็ ดึง แบบนี้ออกแรงนิดเดียวนะครับไม่เยอะนี่ ที่นั่งแถวสามก็พร้อมที่จะนั่งแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าง่ายมากๆ เป็นลักษณะแบบนี้นี่อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราเดินไปดูตอนกลางกันบ้างนะ ตอนที่สองนะครับ ก่อนจะไปบริเวณแผงประตูของเขาก็ออกแบบให้มีความหรูหรามากๆ ไม่ว่าจะเป็นบุนุ่มนะครับ แถบสีบรอนซ์เงินนี่ แล้วก็จะมีตรงนี้เป็นสีดำโอ้มันดูคลาสสิกมากๆ มันเป็นดำด้านนะครับลำโพงตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น tweeter นะเอาจริงนะครับ มันให้เสียงที่สมจริงสมจังมากขึ้น ที่ใส่ขวดน้ำขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรก็มีมาให้เช่นเดียวกัน เบาะนั่งตอนกลางนะครับ หรือว่าแถวที่สองอู้สวยมากๆเลยพี่ต่ายชอบมากๆนะครับ ก็จะเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมมาพร้อมกับเข็มขัดนิรภัยแบบสามจุด โอ้นั่งสบายมากๆ นี่นี่นี่ อันนี้ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยพร้อมกับส่งมอบแล้วนะครับ ด้านบนก็จะมีไฟเพดานให้เหมือนกัน โอ้โห สุดยอดมากๆ แล้วทีนี้ถ้าพี่ต่ายต้องการ เข้าไปนั่งบริเวณที่นั่งตอนที่สามพี่ต่ายต้องทำยังไงง่ายๆครับนี่ พี่ต่ายก็แค่ เนี่ย ปลดสลักตัวนี้นะครับเนี่ยเบาะเขาก็จะยกได้เลย อันนี้พี่ต่ายใช้มือเดียวนะนี่แล้วก็เหยียบบันไดแล้วก็เข้าไปตรงนี้ไปนั่งได้เลยนี่ นะอันนี้ถอนตอนที่สองนะตอนที่สองเวลาที่เราพับเบาะเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ทีนี้เราไปดูตอนหน้ากันบ้างนะครับ ก็จะมีการบุนุ่มมาให้ตรงแผงประตูที่ใส่ขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรมีมาให้สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างนะครับ ก็จะสามารถปรับด้วยไฟฟ้าได้เช่นเดียวกัน มือเปิดของน้องจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ดาบด้านข้างก็จะเป็นสีดำเงานั่นเอง สีดำด้านโทษที ทีนี้เรามาดูภายในห้องโดยสารด้านหน้าที่ทุกคนรอคอยกันบ้างนี่เบาะก็จะมาพร้อมกับเบาะผ้าเกรดพรีเมียมเช่นเดียวกัน ข้อดีของการใช้เบาะผ้านะ นอกจากมันมีความสวยงามหรูหรามากๆแล้วนะครับ รูปทรงมันยังดูอยู่ได้นานอีกด้วย คือพูดง่ายๆไม่เสียทรงนั่นเองนี่ มันเสียแหละแต่มันใช้ระยะเวลานานนะครับ เบาะสามารถปรับสูงต่ำได้นะ ทีนี้อาจจะพี่ต่ายลองเข้าไปนั่งนิดหนึ่งเนาะ เวลาจะเข้าไปนั่งนะครับพี่ต่ายก็จะมีตรงเนี้ยชอบมากๆ แล้วก็เหยียบบันไดข้างขึ้นไปเลย บางทีเราใส่สแล็กนะครับ ความยืดหยุ่นของกางเกงมันมันน้อยเออแล้วทีนี้เราก้าวแรงเป้ามันก็จะแตกนะครับ เบาะนั่งเนี่ยพี่ต่ายนะนิดนึงยังกลับมาเบาะอยู่นะครับ ชอบตรงที่มันมีปีกขนาดใหญ่นะครับ เวลาเรานั่งเนี่ยมันรู้สึกอบอุ่นมากๆเหมือนมีใครมากอดเราเลยกระชับมากๆนะครับ ชอบนี่ บางคนบอกหัวล้านแกยาวมือแกไปรูดไม่ฉันรำคาญ <laughs> มันอดไม่ได้อดไม่ได้นะครับ บริเวณด้านหน้านี่ก็จะมีการบุนุ่มมาให้นะ บริเวณคอนโซลของเขาโอ้โห หรูหรามากๆ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ด้วยราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาท แต่เราได้มาเยอะมากๆ ระบบความบันเทิง ตัวนี้ก็จะมี ซี ดี เอ็ม บี สาม Bluetooth ให้ด้วย ยู เอส บี ก็มีให้นะ นี่ สุดยอดเลย ถ้าใครอยากได้กล้องมองหลังมองจอเงี้ยก็ประมาณ ห้าหก พันก็ได้มาพร้อมแล้วมั้ง รุ่นเนี้ยทำเพื่อพูดง่ายๆเฮ้ยมันมาตอบโจทย์สำหรับคนมีไอเดียที่จะแต่งรถอ่ะฉันอยากได้นู่นได้นี่เพิ่มฉันไม่อยากได้จากมาโรงงาน แต่ฉันอยากทำเองของฉันไม่ซ้ำใครอะไรเงี้ยรุ่นนี้เหมาะมากๆนะครับ แล้วทีนี้แอร์ก็ออกแบบให้มีความหรูหราใช้งานได้ง่ายมากๆ ฟังก์ชันการใช้งานก็มีเพียงแค่สามปุ่มแค่นั้นเอง ปรับทิศทางนะครับของลม เปิดพัดลมแอร์น้ำยาแอร์แค่นี้ก็เย็นสบายแล้ว ตัวเกียร์นะครับรุ่นนี้น้องไม่มีเกียร์ธรรมดาให้เลือกจะมาพร้อมกับเจ้าตัวเกียร์อัตโนมัติหก สปีดมาพร้อมโหมด Lineartronic เราสามารถเปลี่ยนเป็นเกียร์เสมือนเกียร์ธรรมดาได้นะครับ ก็สามารถเข้าเกียร์ได้เองนั่นแหละ ถ้าพูดง่ายๆ นี่ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ตัวเบรกนะครับ เป็นเบรกไฟฟ้าเช่นเดียวกับรุ่นอื่น ออโต้โฮมีมาให้ที่พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบสามก้านออกแบบให้มีความกระชับควบคุมทิศทางของรถได้แม่นยำมาตรวัดนะของน้องก็จะไฟพวกสัญญาณไฟเตือนต่างๆ ไฟบอกตำแหน่งเกียร์นะครับ พวกความลงความร้อนอะไรอย่างเงี้ย เลขกิโลเมตรน้องก็มีให้ครบถ้วนทำให้เราตัดสินใจในการขับขี่ได้อย่างถูกต้องแม่นยำเวลาที่เราเดินทางนั่นเองนี่ อันนี้ก็จะมีตัวเปิดแอร์ด้านหลังนะ ตัวนี้เป็นตัวปรับระดับไฟสามารถปรับได้พวกเก๊ะน้ำอะไรน้องก็มี โอ้สุดยอดครับสุดยอดอ่ะทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูเครื่องยนต์กันบ้างนะ โล่งครับโล่งคันนู้นก็จะเป็นของบุรีรัมย์พารสิทธิ์เช่นเดียวกันนะ อ่ะทีนี้ ในส่วนของพละกำลังที่ถูกนำมาใช้ในเจ้าตัว มิว เอ็กซ์ คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Gen สอง พูดง่ายๆคือมันผ่าน gen แรกมาแล้วแล้วเป็น gen ที่สองแล้วเป็นเครื่องดีเซลนะครับต้องยอมรับว่าเฮ้ยปัจจุบันนะครับแนวโน้มของเจ้าเครื่องดีเซลเนี่ยถูกนำมาใช้เยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นในรถยนต์นั่งส่วนบุคคลรถบรรทุกรถเก๋งโอ้อันนี้ก็โอ้ตอนนี้นิยมใช้ เครื่องยนต์ดีเซลนะเพราะว่ามันอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันมันน้อยกว่าแล้วก็เรื่องของสมรรถนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเร็วนะครับแรงม้าแรงบิดมันทำได้ไม่แพ้เครื่องเบนซินเลยเบนซินเลยนะโดย เครื่องตัวนี้นะครับมีขนาดเครื่องยนต์ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ให้แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้ามาพร้อมกับเจ้าตัวเทอร์โบแปรผันขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ทีนี้แรงบิดล่ะพี่ต่ายแรงบิดเนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนั่นเองเพราะฉะนั้นโอ้มาหนึ่งร้อยห้าสิบตัวแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร รถยนต์ที่มีขนาดใหญ่นั่งได้สบายขนาดนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โห มันเอาอยู่แน่นอนแล้วตัวนี้วงเลี้ยวแคบนะ เวลาที่เราขับขี่ในเมืองนะครับเข้าตามตรอกตามซอยตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยอ่าโอเคตอนนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะไปเตรียมเอกสารทำขายก่อนนะครับพอดีรถ เอฟ ซี มาถึงแล้วนะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ